บรรยากาศนะครับ ยำ ลมโคตรแรงเลย สภาพรถแต่ละคันดูไม่ได้เลย ยับเยิน เฮ้ยอ้วน ไม่น่าจะถึงกรุงเทพบอกเลย ขากลับอ่ะ ลมอย่างแรงเลย คนเยอะ คนเยอะนะผมว่า เยอะจัดเลยฝั่งนู้นก็เยอะ ฝั่งนู้นก็เยอะ ดูนึกว่างานวัด ก็ตอนนี้ก็ เวลาห้าเกือบหกโมงครับ ไอเบียร์ก็สลบสลาย เราก็นั่งกันชิวๆเลยหน้าหาด ขยะก็นิดหน่อยนิดหน่อย หน่อยหน่อยอะไรขยะเยอะเลยนะครับ คนเยอะจัด หลับ ถ่ายวิดีโออยู่แต่ว่ามันเป็น error error อะไรไม่รู้ โทรศัพท์อยู่ เล่นน้ำอ่ะ แชมปิ้ง ขยะเต็มเลย โอ้คนเยอะมากเลย ฮะ ลึกนะเนี่ย ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับ เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ นี่ก็ สี่โมงห้าโมงแล้วนะเวลาห้าโมงหกโมง บรรยากาศดี เต็นท์เราก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เต็นท์อาหรูอลังการ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวได้กินหมูกระทะกันมั้งครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู ว่าหมูกระทะหมูกระทะ ชุดละหกหกร้อยห้าร้อยหกร้อย ของกินเยอะแยะ
ต้นไม้หัก
ไปดิไปทำหมูเนี่ย ลำอยู่ติดลำไม่รู้ลำอะไร ฟ้อนอยู่เนี่ย
ไปไปไป
ลูกพี่ ทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องเลยลำมันน่ะ
ไปไปไปไหนละ
เราจะกินตรงไหนเนี่ย
นี่ฮะ แล้วก็ก่อเตาแล้วก็เอาเก้าอี้เรานั่งเอา
เนี่ย บรรยากาศ
ประเด็นคือไม่มีเขียง
นี่ไงเขียงนี่ออโต้ไปก่อน ใช้เขียงนี่ไปก่อน อ่าถ้ามืดไปกว่านี้ก็คงไม่มีแสงแล้วแหละ มืดแล้วสองเริ่มเริ่มเปิดไฟกันแล้วเห็นไหม เห็นนะไกลๆนู้นเริ่มเปิดไฟกันแล้ว เราอยู่ตรงป้ายนะเรากล่าวว่า ตรงนู้นไม่เละนะ มืดแล้วจ้ะ ดีมีปลั๊กไฟอะ ก่อไฟทำหมูกระทะ หมูกระทะ หรือว่ามันใส่ถ่านเยอะไปวะวะ มืดตื้อ เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าหาดว่าเป็นไง ใส่ไปเลยครับเทพอ้วน
ในน้ำเปล่าไม่กรองมา
พี่ดูดิไม่ใช่หนูพูดอะไรเขาเอาให้ผักเขาจะไม่แบบใส่ถุงให้เราแบบ แยก ให้หน่อย
ยังเด็กดาด
ดัก เป็นของดี ในดักเต่า ติดติดติดวะ
ถ่ายอ้วน เป็นไงอ้วนรีวิวหน่อย
อย่างอร่อยครับเพื่อนๆ
โอ้ยเหี้ยอร่อยเหี้ยไม่สุกเลยสัส มาหลอกกู อันนี้แดกไม่ไม่พูดไม่จาเลยปุ๊บบอกปุ๊บ
น้องแดงอร่อยมากครับ
อร่อยครับ
ได้หมดเลยพี่
หมูกระทะ
จัดจัดกินกินหลับ
เดี๋ยวนะหลังจากนี้ก็น่าจะนอนกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้า
อันนี้ผักอะไรครับ
พักอีหุม
ผักเมีย
ผักลืมผัว
ผักเมียลืมผัว
ก็คืนนี้ใครลืมใครก็ตามนั้นแหละครับ เจอกันครับฝันดี
ลืมมัน
ฉันอิ่มแล้วฉันก็ไปแล้วจ้ะ
ฮะ
ไม่ต้องยุ่งกับกูหรอกไปแล้ว เห็นไฟปะ ไฟเต็นท์ อลังการมากเลยเต็นท์นี้ โคตรอลังการโอ้โหยาวเลยยาวเฟ้ยเลยเพื่อนๆยาวจัด แก๊งหมูกระแทะ แก๊งหมูกระแทะ ครับผม นี่เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมเราอยู่อีกตอนนี้เป็นเวลาเราอยู่ในเกาะนี้อีกกี่ปีแล้วอ้วน อยู่หาดนี้กี่ปีแล้ว
สองปีสามเดือน
สองปีสามเดือนนะครับผม มีน้องมาจากระยองนะเฮ้ยมาจาก ไอ้อะไรวะ มาจากระยองเลยแหละถูกแล้วมาหาที่นี่นะเมื่อกี้ บัญชาไม่รู้บัญชาไปไหนน้องไปเข้าห้องน้ำอยู่ บรรยากาศก็ลมแรงเหมือนเดิมนะ STREET B.A.M STREET B.A.M มีหมวกด้วย STREET B.A.M หมวก เสื้อ อากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม หลังตื่นเช้ามาผมตื่นตั้งแต่เช้าแล้วแหละ กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้ว ข้าวก็สั่งกินเอา
ยอดครับ ชิลๆมาก
ชิวๆดีแต่
บรรยากาศดี ดีแบบสุดยอด
อ้าว ม่วงอยู่นี่นะ กดกดเข้าไปอย่างงี้
ให้เธอตลอดเธอไม่เคยรู้แบบ
ม่วงอยู่นี่ เดี๋ยวก็ใส่ก็ได้ แล้วแต่เดี๋ยวจะเปิดตัวนี้ก็ได้ เราลืมอะไรปะเนี่ย
ที่ไปเส้นไหนที่วิ่งเส้นตรงขึ้นไปนู่นเลยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ทางกลับเลยแล้วแต่พวกมันจะพากลับเนี่ย
ขี่ตามหลัง
ก่อนถ้าวิ่งเส้นตรงนู้นเดี๋ยววิ่งมาส่งกันเลย
เออ
เอาพี่เบิ้ลเต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
แก้วผมอ่ะ
เต็มแล้วข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
จริงข้างหลังเต็มแล้วผมก็ไม่เปิดแล้ว
เก็บของหมดแล้วนะ นี่ก็สายสายแบก
แล้วให้กูไปเก็บมาทำไมวะ
ส่งไปผมแล้ว
เผื่อฝนตกใส่โทรศัพท์
นี่สุดจริงๆเลย อ้วนกู เอามะพร้าวกลับด้วยเลยอ้วนมะพร้าว มาเหลืออะไรอีกเรา เอ้าเสื้อยังไม่ใส่เลย
ใส่เสื้อคนเดียว
ไปถ่ายรูปกันเลย เอาว่าถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปถ่ายรูปกันกัน
ถ่ายยังไงวะ
เดี๋ยว ถ่ายหันหลังก็ได้หันหน้าก็ได้เนี่ยมา ใส่หมวกดิ ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นว่ะ
ย้อนแสง
มันย้อนแสง
หันทางโน้น เห็นไหม
เห็นอยู่ มาเบียร์ถ่ายรูปกันดิ มันย้อนแสง หลุดเหรอ
พูดอ่ะ
ยางมันหลุดไอ้เหี้ย
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ไงแต่ว่ามันต้องน่าจะ ต้องมี กาวเหรอ
เออต้องเป็นกาว ใช่
ต้องปล่อยให้หลุด
เวลาหนูจะดึงออกมันก็หลุด
มันหลุดแล้วล่ะ
หลุด
ถ้าไม่งั้นก็ถอดออกเลย
มันก็ได้ยินเสียงลมใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ยหมวกมึงมันได้ยินเสียงลมอยู่แล้ว
ไม่แต่ใบนี้ไม่
เวลามันก็ตกลงมา
ดึงออกเลย
เอา
นี่
ค่อยไปทากาว
เอาติดกับแบบรอเอาเอาติดอ่ะ
ค่อยไปทากาวเอา ดึงออกเลย
ไม่ออกหรอกไอ้เหี้ยออกยาวเลย
ขาดแล้วเว้ย
เออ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 
ถอดออกก็ เดี๋ยวมันหลุดอีกเหมือนเดิมเราค่อยไปค่อยไปทำเอา
ทิ้งไปเลยไม่เอา
เหี้ยนี่ก็มาครับก็ มึงนี่มันช่วยจริง
หมวกโหลโหล
กาวมันติดกาวมันเนาะ
มันติดไม่ทั่วมันติดแค่หัวเฉย
อืม
แต้มเอา
อืมได้แล้วเรียบร้อย
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ
กาวไอ้เนี้ยกาวดำอ่ะ
เขาถ่ายตรงไหนเนี่ยรูป
เนี่ยถ่ายหันหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเฮียเดี๋ยว
ให้น้องถ่ายให้ก็ได้ให้น้องถ่ายให้ถ่ายหลายคน
เวลามันมันใช่อยู่
มุมไหน
เวลาเนี่ย
มันย้อนแสงเนี่ยเธอ มาดิปะ ถ่ายให้พี่หน่อย เอามุมไหนเพื่อน อ่ะ ถ่ายพี่หน่อยถ่ายพวกพี่เดี๋ยวพวกพี่หันหลังนะ
เอาเลย
ฮะ
ถ่ายกระเป๋าว่า
อ่ะ มาดิ มา หันหน้าก่อนอ่ะ
หันหน้าหันหน้า เร็วค่ะ
เขาเป็นส่วนเกิน
ได้ปะ อ่ะโอเคหันหลังอีกรูปนึง หันหลังอ่ะเอ๊ะสุดจริงๆ <laughs> ไอสัตว์อ้วนไอ้เหี้ย
สุดนะ
ถ่ายกับน้องด้วยดิ เฮ้ยถ่ายรูปให้พี่เลยกับน้อง เห็นปะ เอ้ยอ้วนมาถ่ายน้องเลย โอ้ยเหี้ยกูแกล้งลูกหมีไอ้สัตว์
ยืนกับมัน
ไม่พี่ต้องยืนข้างพี่ใหญ่ไงพี่ตัวใหญ่ไงพวกผมตัวเล็กไง
เอ้าไอ้เหี้ย ได้ปะเธอ ได้ยัง เออ น้องน้องไม่มีอะไรเลย คนละแก๊งน้องออกคนละแก๊งผมคนละแก๊งกับพี่
มีแต่กระเป๋าไม่มีอะไร
เออ ไอ้เชี่ยมันก็ตกจริงเลย
วัยรุ่น
ไอ้เหี้ยจับตูดไอ้เหี้ยบังเสื้อกันหมดไอ้เหี้ย
Your boy. That's right. ชอบชวนให้เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง ชอบชวนไปทำอะไรกันทั้งวัน
อะไร
ที่เธอก็ให้ไปซะงั้นตามแค่เธอไม่ทันแต่ฉันก็พร้อมจะรับมือบางวันเธอเรียกฉันพี่ได้เลยน้อง จะไรไม่เคยเข้าใจก็มาฟ้อง บางวันเธอไม่สนใจเธอไม่มองตามใจเธอละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดจากรู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม อยาก
ให้เธอมากกว่านั้นเธอเพียงเป็นแฟนกันแล้วป่า
เป็นให้เธอได้นะแต่ฉันเป็นในทุกอย่าง Oh baby ก่อนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักก่อนที่จะรักให้เธอนำมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง Yeah It's your boy right here, know what it is. Let's go. ฉันไม่ได้มีอะไรที่เหนือกว่าธรรมชาติมา super power มันไม่มีอะไรก็เสกก็ได้ที่เสกให้เธออยากได้อะไรก็ได้ในทุกๆอย่าง Cause the money is my power
เธอถ่ายให้หน่อยดิ
แค่ไม่กี่บาทแต่ว่าฉันก็มีเป็นไม่ขาดไม่ทำให้เธอต้องเหงาแต่อยากได้มากกว่านี้ขอเพียงแค่เข้ามาเอาเป็นให้เธอทุกอย่างนะและเป็นในทุกๆวันนะอยู่ที่เธอจะเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการได้หรือเปล่า ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดจากรู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหน
เอายังได้ยังเพื่อน
ต้องการอะไรอีกไหม อยาก
ให้เป็นมากกว่านั้นเธอถ่ายให้น้องด้วย
กันแล้วเปล่า เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรักให้เธอนำมารักเป็นคน
เธอก็บังรถออกหน่อย
บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่างก็เป็นทุกอย่างแล้วเป็น
เนี่ยถ่ายไปเลย
ทุกอย่างแล้วจะให้เป็นมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้ว
จะให้เป็นมากกว่านั้นเป็นแฟนกันแล้วป่ะ
โอเคไหมเป็น
เธอถือไว้เลยก็ได้เธอไว้
คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรักให้เธอนำมารัก
ไอเบียร์นำเลยนะไม่รู้ทาง นำเลย นำเลยก็
จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก เป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
เท่ป่ะเธอถ่ายให้อ้วนหน่อย ไอ้อ้วน ไปสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง Street B.A.M นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าไปไหนก็บนแล้วแต่ ไปทางไหนวะ ไปดิ บายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม โอ้โอ้ น้องมาจาก ที่ไหน ระยองนะครับ พวกผมมาเที่ยวสัตหีบ น้องบอกใกล้ๆกันเดี๋ยวผมไปหาครับนี่ นี่ไง เอฟ ซี บ๊ายบายเครื่องบินบ๊ายบาย